มาร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ โซนสุขภาพดี ที่ H Zone H Zone โซนสุขภาพดี เมนูสุขภาพวันนี้พี่ป๊อปทำอะไรคะ
วันนี้ใช่ไหมครับทำไก่ต้มขมิ้นครับเพราะอะไรถึงต้องทำไข่ไก่ต้มขมิ้นครับ
ค่ะ เพราะว่าขมิ้นเนี่ยเราคุยกับคุณหมอมา
เราคุย ครับ
ก็คือคุณหมอบอกว่ามีการแบ่งสีแพทย์แผนไทยเนาะตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยเป็นสีอะไรบ้าง
อ่า ครับ
ซึ่งโซนสีเหลืองเนี่ยจะอยู่ในช่วงของท้อง
อ่า ช่วงท้อง
ใช่ ฉะนั้นขมิ้นเนี่ยมีสีเหลืองก็เลยจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันแล้วก็รักษา
ครับ อืม ครับ
ในช่วงท้องทั้งหมด
ระบบท้องไส้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เช่นโรคป้องกันกรดไหลย้อนนะครับ
ใช่ค่ะบำรุงตับด้วยอ่า
ครับต้านอนุมูลอิสระและมะเร็งด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
เรื่องของแบบท้องทั้งหมดเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ใช้ได้หมดระบบขับถ่ายก็ด้วย
อืมมีประโยชน์มากๆเลยนะครับแต่ว่าเรามาเอาเรามาทำเป็นอาหารกัน
เออ ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราก็คือไก่ต้มขมิ้น
ใส่ขมิ้นเข้าไป
ใส่ขมิ้นเข้าไป
อืม
ง่ายๆอีกเหมือนกันสำหรับวันนี้นะครับตอบโจทย์ที่เราคุยกับคุณหมอกัน
ค่ะ ค่ะ ใช
นะครั่บ
ค่ะมันง่ายตรงไหนคะพี่ป๊อป
อืม มันง่ายคงตรงที่ว่ามันเหมือนต้มยำ
อ๋อเหรอคะอืม
อ่าเพียงแต่ว่าเราใส่ขมิ้นลงไป
เพิ่มแค่ขมิ้นไปอันเดียว
ใช่ครับแล้วก็รสชาติมันจะแบบกลมกล่อมมันมีทั้งเปรี้ยวเค็ม
อ่า ค่ะ
นะครับหวานจากปลายๆจากน้ำส้มมะขาม
อื
อืม
ม ต้องลอง
ต้องลองทำนะครับแล้วก็ได้สมุนไพรหลากหลายเลยครับอย่างที่น้องโบตันเห็น
ค่ะ อันนี้เลยใส่อะไรบ้างคะพี่ป๊อป
มีทั้งตะไคร้นะครับข่า
ค่ะ ค่ะ
มีหอมแดงด้วย
อืม
มีใบมะกรูดด้วย
ค่ะ
ที่แปลกคือใส่กระเทียมด้วยใส่หอมแดงลงไปด้วยครับอืม
อ๋ออันนี้ก็คือเพิ่มเข้ามาเองเหรอคะพี่ป๊อป
มันจะมีอยู่ตำตำรับตำ
ในตำรับของเขา
ใช่ตำรับอาหารของเขาแล้วก็ที่สำคัญก็คือขมิ้น
อืม ค่ะ
อ่า
ขมิ้นก็อย่างที่บอกว่ามีคุณประโยชน์ที่เราบอกไปช่วยเรื่องของท้องไส้ทั้งหมดนะคะ
ใช่ครับเนี่ย
อ่า ซ้ายมือมีอะไรบ้างคะพี่ป๊อป
ก็มีเป็นเครื่องปรุงนะก็คือเครื่องปรุงมีแค่เกลือนะครับแล้วก็น้ำส้มมะขาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดใครชอบที่แบบรสจัดขึ้นหรือเปรี้ยวจัดขึ้นนะครับสามารถเติมมะนาวลงไปได้
อืม อืม อ๋อ
นะครับแต่นี้เราแบบทำเป็นแกงแบบนวลๆใช่ใครแบบกลมกล่อมอะครับคือกินง่ายนะครับสามารถแบบทำเป็นซุปก็ได้นะครับพริกที่เอามาเนี่ยเราอาจจะแบบแค่โรยลงไปโดยไม่ต้องบุบไม่ต้องทุบให้มันมีความเผ็ดนะครับเราแค่เอาโรยลงไปเฉยๆอืมเป็นตัวแต่งสีนะครับ
ไม่มีรสไหนเด่นมากกว่าใคร เออค่ะ อ่า อืม ค่ะอ๋อค่ะ อืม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 โอเค ได้ค่ะ ดูเหมือนจะไม่ยากค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับอืม
ใช่ค่ะ อันดับแรกใส่อะไรก่อนคะพี่ป๊อป
อันดับแรกนี่คือเราต้องทำน้ำซุปไว้ก่อน
ค่ะ
น้ำซุปก็คือน้ำสต๊อกไก่ครับพอพูดถึงน้ำสต๊อกไก่น้ำซุปทำยังไงบอกเนี่ยใช้ใช้การต้ม
ค่ะ อ่า
น้ำต้มต้มเนื้อไก่ต้มซี่โครงไก่แล้วก็ใส่เกลือลงไปเท่านั้นเองครับ
ค่ะค่ะ อ๋ออ่ะ ลองเลยไหมคะพี่ป๊อป
อ่าลองเลยครับอ่าเดี๋ยวจุดติดไฟก่อนนะครับ อ่าตั้งตั้งน้ำน้ำซุปไก่ก่อนนะครับ
อืม
ซึ่งน้ำซุปไก่ที่เราเห็นเนี่ยอย่างที่บอกว่าง่ายๆนะครับบางคนบอกว่าไม่ไม่กินไก่ไม่ชอบไก่
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
สามารถเป็นน้ำซุปซุปหมูก็ได้นะครับซี่โครงหมูก็ได้นะครับเอามาต้ม
อา ค่ะ อืม
นะครับแล้วเกิดมันมีเรื่องของเทคนิคนะครับ ก็คือน้ำอาจจะขุ่นหรือแบบว่ามันมีฝ้าขึ้นนะครับก็ช้อนออกน้ำก็จะซุปก็จะใสนะครับ
ค่ะ ค่ะ ช้อนออกอา ค่ะ อันนี้เราต้องต้มให้เดือดก่อน
ต้มให้เดือดก่อนครับ
ค่ะ
แล้วเนี่ยเราคือไก่เราก็ต้มไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราเราทำน้ำซุป
อืมตอนที่พอเดือดเสร็จเราต้องเริ่มจากใส่อะไรก่อนคะพี่ป๊อป
เดี๋ยวเราใส่พวกเครื่องเครื่องเทศก่อนใช่ใช่พวกสมุนไพรต่างๆเนี่ยพวกขมิ้นข่าตะข่าตะไคร้นะครับ
เครื่องเทศก่อน อืมอืม
ใส่ลงไปตะไคร้แล้วก็บุบหน่อย
อืม ค่ะ
หอมแดงเดี๋ยวให้น้องโบตันบุบกระเทียมก็บุบนิดนึง
อา ได้ค่ะ
นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเพื่อจะให้น้ำมันหอมระเหยและสรรพคุณเนี่ยมันมันออกมาใช่ครับแล้วเราค่อยใส่ไก่ลงไปนะครับ
อืม อยู่ในนี้อืม ค่ะ ก็คือเหมือนเราเคี่ยวนิดหนึ่งให้ทุกอย่างเนี่ยได้ออกมาในน้ำ
ใช่ ครับ
อืม
ให้คือสมุนไพรคือสรรพคุณของมันมันน้ำมันหอมระเหยด้วยสังเกตว่าต้มยำต่างๆเนี่ยต้องต้องต้มต้องต้มเครื่องก่อนแล้วมันน้ำมันหอมระเหยจะออก
อือๆๆๆอาได้ไหลออกมา ค่ะ ต้องต้มก่อน ค่ะอืมอืม
แล้วก็เราก็จะปรุงเกลือนิดนึงนะครับ
ค่ะค่ะ
เกลือเราปรุงเกลือเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่อยากให้มีกลิ่นคาวของน้ำปลานะครับอืม
อืม อืมเราใช้เกลือแทน
ใช่ครับ แล้วก็ส้มมะขามเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของแบบระบบท้องไส้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ขับถ่ายง่ายนะครับมีวิตามินซีด้วยนะครับ
อา อา
แล้วก็ทำให้สดชื่นด้วยเพราะมีความเปรี้ยวนะครับอืม
ค่ะอาแสดงว่าใครที่มีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายอะก็คือนอกจากขมิ้นแล้วเนี่ยน้ำมะขามยังช่วยด้วยอืม
ครับ ช่วยด้วยครับ คือมันเป็นตำรับนะฮะเพราะว่าเราไม่เราไม่ได้ไปแบบกินอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเราเราเสริมการรับกินเป็นอาหารด้วย
ค่ะ อาเราเสริมกัน ค่ะ
นะครับ
อันนี้เราบุทุกอย่างรอไหมคะพี่ป๊อป
ได้เลยครับอ่าข่าเลยครับน้องตัน
ค่ะ แค่นี้พอไหมคะ
พอครับอ่าบุบบุบพอบุบบุบนะครับ
อา
พอให้มันมีน้ำมันหอมระเหยออกมา
อาแบบนี้ถูกไหมคะพี่ป๊อป
อ่า ถูกครับ อ่าได้แล้วครับ พอเลยครับครับ
อาแค่นี้เลย ง่ายมาก
ง่ายง่ายไหมครับ
ใส่เลยเหรอคะ
ใส่เลยครับ
อ๋อน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ
น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ ข่าแล้ว
ค่ะเสร็จปุ๊บ
อ่าตะไคร้ตะไคร้นี่นี่ครับ
ตะไคร้ ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยครับ
ค่ะ
เราของเราต้องเข้มข้นอ่าเข้มข้นก็คือสมุนไพรเข้มข้น
หอม ค่ะ
ครับอ่าพอครับบุบอ่า
อา แค่นี้
ใช้มือเลยนะครับ
ค่ะ
ข่าตะไคร้
อืม
อ้าว
เสร็จปุ๊บเอาอะไรอีกคะ
ใบ ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ครับฉีกอย่างนี้เลยครับ
อา
อืม
กี่ใบดีคะ
เอ่อใส่ได้ใส่ได้หลายๆใบเลยครับ
อืม
ใบมะกรูดเนี่ยเครื่องต้มยำเริ่มออกแล้วครับ
อืม หอมกลิ่นต้มยำมาเลยค่ะเหมือนต้มยำน้ำใสคุณผู้ชม
อืม ใช่ครับแต่ว่าจะมันจะมีสีเหลืองของขมิ้นออกมาด้วยนะครับ
อืม อืมอืมแล้วก็
อันนี้ก็ ขมิ้นครับ
เยอะไหมคะพี่ป๊อป
ขมิ้นเอาสัก หยิบมือหนึ่งครับประมาณนั้นได้ครับครับใส่ลงไปเลยครับ
หยิบมือหนึ่งประมาณนี้ดีไหมคะ ใส่เลยอ่า
อ่าแล้วก็เดี๋ยวหอมบุบครับ
อืมหอมมากเลย หอมเอากี่หัวดีคะ
เอาเอาหอมสักห้าหัวก็ได้ครับ
ห้าหัวนะคะ
บุบเบาๆอย่าให้มันมันแหลกมากนะครับ อ่า พี่ก็ทำน้ำซุปให้ก่อน
เราบุหอมไม่แหลกมาก
อืมหอม ไหนครับไหนดูที่เออได้ครับได้เลยครับพอแล้วครับ
ได้ไหมคะ พอแล้วเหรอคะ โอเคค่ะ
อ่าใช้มือนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอขมิ้นเพิ่มอีกหน่อยดีกว่าจะได้แบบมีสีสีเริ่มออกแล้วเหลืองเหลือง
อ่า
อืมอ้าวกระเทียมครับสามกลีบพอเดี๋ยวกลิ่นจะแรงครับ
แค่นี้นะคะคุณผู้ชมอ่า กลิ่นหอมเหมือนแบบว่ากลิ่นต้มยำ
ใช่แล้วน้ำเริ่มเป็นสีเหลืองแล้วเห็นไหมครับอืม
ค่ะจากสีของขมิ้นอืม
ครับ กลิ่นของน้ำสมุนไพรเริ่มออกแล้ว
อืม
สรรพคุณก็ออกน้ำมันหอมระเหยออกนะครับ
ค่ะ หอมมากถ้าอยู่ข้างบ้านก็คือต้องเดินมาแล้วล่ะค่ะ <laughs> เดินมาทานด้วย
ครับ อ้าว กลิ่นเริ่มหอมสมุนไพรเริ่มออกนะครับ
ค่ะ หอมมา
เดี๋ยวเราใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ
ก ได้เลยค่ะ
อืม
อุ้ยไก่เราต้มไว้แล้วนะคะ
ครับ ทำจนสุกแล้วเดี๋ยวใส่ลงไป
อืม อืม
จะมีกลิ่นของขมิ้นขึ้นมานิดนึงนะครับ
อืม หอมนี่ทานได้ทุกมื้อเลยเนาะเช้ากลางวันเย็นอยากทานมื้อไหนก็ได้อืม
ใช่ ใช่ครับ คุณหมอบอกว่าขมิ้นนี่เป็นอะไรนะฮะเป็นยา
ใช่เป็นทั้งเรื่องของยาทานกับอาหารก็เป็นยา
เป็นยาแผนโบราณประจำบ้านด้วย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ช่วยเรื่องของท้องไส้
ครับ
เรื่องของเอ่อระบบขับถ่ายก็ช่วยนะคะเรื่องของกระเพาะก็ช่วยสำหรับคนที่แบบว่าทานอาหารไม่ค่อยเป็นเวลา
ครับ อืม ครับ
ขมิ้นก็ช่วยถึงโรคกระเพาะด้วย
โอ้
เออ
เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเอาเป็นเกลือนิดนึงนะครับ
ค่ะ เกลือนิดนึง
เราเอาแบบนวลๆเนาะแบบไม่ต้องเค็มมาก
อันนี้เราต้องใส่อีกไหมคะพี่ป๊อป
เดี๋ยวไว้ใส่ตอนโรยตอนหลังครับอ่า
อ่าตอน จัดจานเนาะ
ได้เลย ครับแล้วก็น้ำส้มมะขาม
น้ำมะขามนะคะ
ก็คือน้ำมะขามเปียกอะละครับอ่า
อ่านี่ ก็จะมีวิตามินซีสูงนะคะน้ำมะขามเปียก
ครับ นี่น้ำเริ่มเหลืองแล้วครับ
โอ้ย น่าทานมาก
เป็นซุปแบบไทยๆเลยนะครับแล้วแบบว่ามีสมุนไพรก็คือมีขมิ้นเนี่ยขมิ้นขึ้นเห็นไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ถ้าเป็นตันนะคะ ถ้าตันจะใส่อีกอย่างหนึ่งตันจะใส่เห็ด ถ้าตันชอบกินเห็ด
อ๋อโอ้โหได้เลยครับบอกว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆครับ
เออ ชอบทานเห็ดปกติเวลาจะกินพวกต้มยำ
อืม
จะกวาดเห็ดก่อนหมดเลย เพราะว่าชอบทานเห็ดเออ
ได้เลยได้เลยดีมากๆเลยช่วยในช่วยเรื่องของมีแบบมีผัก
ใช
นะครับมีมีเขาเรียกอะไรเป็นรสสัมผัสอีกแบบหนึ่ง
่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
นะครับ
บางทีเราแบบว่าอุ้ยเราเบื่อเนื้อไก่เราก็แบบตัดด้วยเห็ดบ้างเออ
อ่าได้เลย
โอ
อ้าว
้พี่ป๊อปหอมมากเลยค่ะ
เนี่ยเดือดแล้วนะครับเห็นไหมครับแล้วก็เหลืองด้วย
อื ม ใช่ค่ะ
ครับแต่นี่เรายังไม่เผ็ด
อ่า
เพราะเรายังไม่ใส่พริก
เรามาใส่พริกกันดีกว่านะคะ
น้องตันชอบเผ็ดใช่ไหมครับ
ชอบมากค่ะใส่กี่เม็ดดีคะพี่ป๊อป
อืม แล้วแต่น้องตันเลยเพราะเราไม่ได้บุบเราแค่ใส่แบบ
เนี่ยค่ะ
เป็นลอยๆลงไปนะครับอ่า
อ่า
มันจะได้แบบมีสีสัน
อ่า
คือเราก็กลัวเผ็ดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็ได้เลยครับพอครับ
พอไหมคะ เอาอีกเหรอคะอ๋อพอแล
พอแล้วเดี๋ยวกลัวเผ็ดกลัวเผ็ดนะครับเพราะแต่ว่าจริงมันก็ไม่เผ็ดมากอะเนาะ
้วโอเค อืม ค่ะ
ครับ
จริงๆมันพริกมันไม่ได้บุอาจจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ใส่ได้อีก
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ่า
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
อืม เดี๋ยวพี่ตักใส่ถ้วยแล้วก็เดี๋ยวโรยต้นหอมหอมซอยนะครับ
ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้คือแบบว่า พร้อมทานแล้วนะคะ
ครับ
ใช้เวลาทำไม่นานเลย
อืมไก่ต้มขมิ้น
อืม
เดี๋ยวใส่สมุนไพรลงไปด้วยอ่า เป็นไงครับกลิ่นหอ่ม
นี หอมมากเลยค่ะ เหมือน คล้ายๆเมนูแบบไก่บ้านต้มยำที่เวลาไปทานที่ร้านอาหาร
ใช่ครับอืม
เออแต่อันเนี้ยมีประโยชน์เพิ่มขึ้นมาตรงที่เราเพิ่มขมิ้นเข้ามา
ครับแบบรสชาติแบบนวลๆเบาๆไม่ไม่ไม่ถึงกับแบบจัดจัดจ้านมากนะครับ
อืม ถ้วยนี้เป็นของตันนะคะพี่ป๊อป
ได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปแบบเตรียม
<laughs>
ข้าวสวยร้อนๆมาทานกันนะครับ
ใช่ค่ะ เฮ้ย
อ้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวโรยโรยผักหน่อยนะครับโรยผักนิดนึง
โรยผักนิดนึง
โอ้
นี่
โอ้โหเป็นแม่บ้านแม่เรือนมากเลยครับ
นี่
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับไก่ต้มขมิ้นนะครับเมนูสมุนไพรของเรา
ใช่ค่ะ ช่วยป้องกันเรื่องของโรคกรดไหลย้อน
นะครับ ครับบำรุงตับด้วย
ใช่ โรคกระเพาะก็ช่วยด้วย
ครับ
อะไรที่เป็นเกี่ยวกับช่องท้องค่ะ
ครับ
ช่วยได้หมดเลยอืมรวมถึงต้านอนุมูลอิสระด้วย
อืม ใช่ครับ
ขอตัวไปทานก่อนได้ไหมคะพี่ป๊อป
ได้เลยครับเดี๋ยว
ค่ะขอตัวคุณผู้ชมก่อน
เออเดี๋ยวเราสองคนจะไปโอ้โหต้องไปชิมละ
ใช่ค่ะ
โซนสุขภาพดี
ที่ H Zone H Zone โซนสุขภาพดี มาร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ
โซนสุขภาพดี
ที่ H Zone H Zone โซนสุขภาพดี